ผมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย และไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีการศึกษาสูงนัก ผมเคยสอบเข้ามหาวิทยาลัยสามครั้ง แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง ในที่สุดผมไปเรียนที่วิทยาลัยครู ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกท้ายๆในเมืองของผม แต่ผมว่านั่นเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดที่ผมเคยเรียน ดีกว่าฮาร์วาร์ดหรือวอร์ตันเสียอีก ผมเคยสมัครฮาร์วาร์ดถึงสิบครั้ง แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง เขาคงไม่อยากเห็นหน้าผมด้วยซ้ำ แน่นอนว่ามันรู้สึกแย่มากๆ และผมคิดว่านั่นคือส่วนหนึ่งของชีวิต ตอนนั้นมันยากมากๆ ผมรู้สึกคับข้องใจมากๆเลย เพราะตอนที่ผมสอนอยู่มหาวิทยาลัย ผมได้เงินเดือนแค่เดือนละสิบดอลลาร์ มันไม่ง่ายเลย แต่ผมเชื่อว่ามีบางสิ่งที่ดีรอผมอยู่ และผมต้องทำงานหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเอง นั่นเป็นประสบการณ์ที่ยากลำบาก ผมไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองฉลาด และไม่มีใครเชื่อหรอกว่าผมจะประสบความสำเร็จ พอทุกคนพูดว่าไอ้นี่มันคิดต่าง มันบ้าบอ มันคิดถึงแต่สิ่งที่ไม่มีทางเป็นจริง ไม่มีใครเห็นด้วยกับผมเลย แต่ผมเชื่อในไอเดียของตัวเอง เพราะว่าผมเห็นคอมพิวเตอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ตอนที่ผมไปอเมริกา ผมคิดว่าสิ่งนี้จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แน่นอน และผมไม่เคยคิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ด้วย เหมือนทุกๆวันนี้เลยจริงๆนะ คนเขาบอกว่าคุณฉลาด คุณมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ผมโชคดีที่รู้จักคนดังๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบิลเกต วอร์เรน บัฟเฟตต์ แจ็คเวลส์ แลร์รี่เพจ มาร์คซักเคอร์เบิร์ก ผมอยากจะแชร์ความแตกต่างระหว่างคนเหล่านั้นกับคนอื่น พวกเขามักมองโลกในแง่บวกเสมอ พวกเขาไม่เคยบ่น แต่พยายามหาทางแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น ผมเลยคิดว่าโอกาสมันอยู่ในจุดที่คนบ่นไง คุณลองคิดดูว่าถ้าผมแก้ปัญหาที่เขาบ่นได้ นั่นมันก็คือโอกาส เพราะว่าทุกคนเห็นด้วย ทำไมโอกาสนั้นควรเป็นของคุณล่ะ เพราะหลายคนไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ และถ้าคุณคิดว่ามันดี ลองคิดให้รอบคอบแล้วหาคนมาช่วยกัน และทำให้แน่ใจว่าคนที่ทำงานกับคุณเชื่อในความฝันเดียวกัน ไม่สำคัญว่านักลงทุนจะเชื่อหรือไม่ หรือเพื่อนฝูงพ่อแม่ของคุณจะเชื่อหรือเปล่า มันไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือคุณต้องเชื่อ ทีมของคุณต้องเชื่อ และคุณต้องทุ่มเททั้งวันทั้งคืนให้กับสิ่งเหล่านั้น นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมสิ่งต่างๆถึงเกิดขึ้นได้ ทุกคนก็เหมือนกันหมด เพราะเราเริ่มที่จุดเริ่มต้นเดียวกัน ทรัพย์สินที่ดีที่สุดที่คุณมีคือความหนุ่มสาว อย่ามัวแต่บ่นไปเลย ปล่อยให้คนอื่นเขาบ่นกันไป คนที่ยังบ่นอยู่นี่แหละ คือคนที่ยังคิดหาว่าจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้อย่างไร ใช้สมองของคุณคิดว่ามีโอกาสซ่อนอยู่หรือเปล่า มีอะไรที่ผมทำได้เพื่อสร้างความแตกต่างไหม คิดให้ดีแล้วลงมือทำ ผมเห็นคนหนุ่มสาวมากมายที่มีไอเดียเจ๋งๆทุกเย็น แต่พอตอนเช้าพวกเขาก็เดินเข้าออฟฟิศเหมือนเดิม เริ่มขยับเริ่มทำอะไรสักอย่างสิสำหรับทุกคน พรุ่งนี้คือวันใหม่นะ คุณต้องทำงานหนักมาก ไม่ว่าจะทำงานให้คนอื่น หรือทำงานเพื่อตัวเอง ส่วนผมเลือกที่จะทำงานให้ตัวเอง แต่การทำงานให้ตัวเองมันหมายถึงการทำงานเพื่อสังคมด้วย ถ้าคุณอยากทำงานให้ตัวเองจริงๆ ลองคิดถึงคนอื่นๆ แล้วทำให้มั่นใจว่าคุณได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วย เพราะว่าเมื่อคนอื่นประสบความสำเร็จ เมื่อคนอื่นมีความสุข คุณเองก็จะประสบความสำเร็จและมีความสุขด้วยเช่นกัน